เสียงล้อรถมอเตอร์ไซค์บดไปกับหินกรวดบนถนนดินเลียบแม่น้ำเมยทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังเข้าสู่โลกอีกใบที่เงียบและวังเวงกว่าเดิมทุกที อากาศในฤดูหนาวที่ตากเย็นจัดจนผมต้องใส่เสื้อกันหนาวสองตัว ลมหอบกลิ่นดินชื้นและกลิ่นน้ำจางๆจากแม่น้ำด้านข้างมาแตะจมูกอยู่เป็นระยะระยะ ผมชอบการเดินทางแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร การขับมอเตอร์ไซค์คนเดียวไปตามเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แค่ได้ยินเสียงลม เสียงเครื่องยนต์ และเห็นถนนทอดยาวไปข้างหน้า ก็เหมือนได้หลุดออกจากความวุ่นวายในเมือง ทุกครั้งที่มีวันหยุดยาว หรือช่วงเวลาที่พอเหมาะ ผมมักจะหาสถานที่ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยไป และครั้งนี้ผมเลือกแม่น้ำเมย ชายแดนไทยพม่า ที่มีภูเขายาวเรียงรายอยู่ข้างหน้า ถนนลูกรังค่อยๆพาผมเข้าสู่ลานกางเต็นท์เล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านกะเหรี่ยง บ้านไม้สองสามหลังตั้งห่างๆกันกลางหุบเขา มีควันไฟจากเตาเล็กๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ราวกับชี้บอกว่ามีผู้คนอาศัยอยู่บ้าง แต่โดยรอบนั้นเงียบสงัดจนน่าแปลกใจ ผมดับเครื่องจอดรถลง แล้วมองไปที่แม่น้ำเบื้องหน้า กระแสน้ำค่อยๆไหลเอื่อยไปทางทิศใต้ เสียงน้ำชนหินและซอกดินริมฝั่งดังสม่ำเสมอ จนกลายเป็นเสียงพื้นหลังที่ฟังแล้วสงบใจ ผมหันไปเจอชายชาวบ้านวัยกลางคน เขามองผมอยู่นานก่อนจะเดินเข้ามาทัก มาคนเดียวเหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงไม่ดังนัก แต่แฝงด้วยความแปลกใจ ครับ ตั้งใจจะมากางเต็นท์สักคืน ผมตอบด้วยรอยยิ้ม แม้ใจจะรู้สึกเก้อเก้ออยู่บ้าง เขาพยักหน้าก่อนจะเว้นจังหวะแล้วพูดช้าๆ ที่นี่กลางคืนมันเงียบมากนะ ไม่ค่อยมีใครมาค้างหรอก คำพูดนั้นทำให้ผมชะงักไปเล็กน้อย แต่ก็หัวเราะเบาๆ ผมชอบความเงียบครับ คิดว่าคงได้พักผ่อนเต็มที่ เขามองผมอีกครั้งเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็เพียงยิ้มบางๆ แล้วเดินจากไป ผมได้แต่มองตามหลังเขา พลางคิดว่า คงเป็นคำเตือนปกติที่ชาวบ้านมักจะพูดกับนักท่องเที่ยวแปลกหน้า ผมเลือกพื้นที่ราบใกล้ต้นไม้ใหญ่ริมฝั่งน้ำ กางเต็นท์ออกอย่างคล่องแคล่ว เพราะทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว พอทุกอย่างเรียบร้อย ผมก็หยิบแก๊สปิกนิกเล็กๆ มาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กลิ่นซุปหอมอุ่นๆ คลุ้งไปทั่ว จนทำให้บรรยากาศหนาวๆ ดูน่าพักผ่อนขึ้นอีกนิด ระหว่างที่ซดบะหมี่ ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังคล้อยลงหลังภูเขาฝั่งพม่า แสงสีทองสะท้อนกับผิวน้ำเมยเป็นประกายระยิบระยับ ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มจมเข้าสู่ความมืด ความเงียบที่ชายชาวบ้านบอกเริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย และผมก็สัมผัสได้ว่า ที่นี่ต่างจากทุกที่ที่เคยไป อากาศหนาวเริ่มกัดผิวมากขึ้นเมื่อค่ำคืนเข้ามาแทนที่ ความเงียบครอบงำลานกางเต็นท์จนได้ยินเสียงของแม่น้ำเมยชัดเจนกว่าตอนเย็น ลมหนาวพัดผ่านใบไม้ดังกรอบแกรบเป็นระยะระยะ ผมนั่งอยู่หน้าหัวเต็นท์มองแสงไฟจากหมู่บ้านที่เลือนรางอยู่ไกลๆ และคิดว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรนอกจากความสงบ จนกระทั่งเวลาประมาณ4 ทุ่ม เสียงปุ๋งดังขึ้นจากแม่น้ำคล้ายเสียงใครกระโดดน้ำ เสียงนั้นชัดเจนพอที่จะทำให้ผมเงยหน้าขึ้นทันที ไฟฉายในมือถูกเปิดอย่างรีบเร่ง ผมส่องแสงไปทางที่มาของเสียง แต่กลับพบเพียงผิวน้ำที่นิ่งสนิท กระแสน้ำไหลช้าๆ ไม่มีแม้แต่คลื่นกระเพื่อมสักนิดเดียว ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นปลาใหญ่กระโดดขึ้นมา แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับทำให้หัวใจเต้นแรงเกินปกติ ราวกับว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่จากที่มืดฝั่งตรงข้าม ไม่นานหลังจากนั้น เสียงใบไม้ถูกเหยียบเบาๆ ก็ดังขึ้นจากทางริมน้ำ ฝีเท้าช้าและชัดเจน เหมือนใครบางคนกำลังเดินขึ้นมาจากน้ำ เสียงนั้นใกล้เข้ามาทีละน้อย จนผมเผลอกลั้นหายใจฟังด้วยความตึงเครียด ฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าประตูเต็นท์แล้วเคลื่อนไปด้านข้างอย่างช้าๆ ตามมาด้วยเสียงกิ่งไม้และใบไม้ถูกเหยียบแผ่วๆ มันวนไปรอบๆเต็นท์ชัดเจน เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนรอบตัวผมอยู่ ผมนั่งนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อ มือกำไฟฉายแน่นจนเหงื่อชุ่ม ทั้งที่อากาศหนาวจนลมหายใจกลายเป็นไอ แล้วทุกเสียงก็เงียบลงในทันที เงียบเสียจนผมได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดังอยู่ในอก ผมนั่งฟังความว่างเปล่ารอบตัวอยู่พักใหญ่ แต่ไม่กล้าออกไปดูข้างนอก ในหัวมีเพียงความคิดวนเวียนอยู่ว่า คืนนี้ผมอาจจะไม่ได้นอนหลับเลยก็เป็นได้ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งราวตีหนึ่ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงนกกราตามปกติ และไม่ใช่เสียงลมพัด แต่เป็นเสียงน้ำที่ถูกกวน คล้ายใครกำลังลากบางสิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำ ซ่า ซ่า เสียงเหมือนเท้าเปียกๆก้าวไปบนดินเลน ก่อนจะตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักเบา สลับกัน เดินตรงมาทางเต็นท์ของผม ทุกย่างก้าวชัดเจน จนหัวใจผมแทบหลุดออกมานอกอก ผมหยิบไฟฉายขึ้นมาในมือ มือสั่นจนแสงสว่างสะบัดไปมาในความมืด แต่แทนที่จะเปิดม่านออกไป ผมกลับนั่งนิ่งอยู่ในความมืดภายในเต็นท์ หูเฝ้าฟังทุกเสียงด้วยความระแวง แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดลงตรงข้างเต็นท์ ห่างจากตัวผมเพียงไม่กี่สิบเซนติเมตร ผมได้ยินชัดเจน เสียงหายใจแผ่วๆ เบาๆ ชื้นและหนาว ราวกับลอยผ่านผ้าใบเข้ามาในหู หัวใจผมเต้นรัว มือเย็นเฉียบไปหมด ความคิดสับสนเต็มไปหมดว่าจะทำอย่างไรดี ถ้าเปิดออกไปแล้วเจออะไรจริงๆ ผมจะทำอย่างไร ผมพยายามกลั้นหายใจ เงี่ยหูฟัง และแล้วฝีเท้าก็เริ่มขยับอีกครั้ง คราวนี้มันเดินวนรอบเต็นท์ เสียงเหยียบใบไม้แห้งดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับมีคนมากกว่าหนึ่งคน ไม่เพียงเท่านั้น ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ลอยมากับสายลม เสียงที่แปลกประหลาด ฟังคล้ายภาษาที่ไม่คุ้นเคย เสียงหนึ่งเหมือนเรียกกัน เสียงหนึ่งเหมือนหัวเราะในลำคอ ก่อนจะจางหายไป ผมกดตัวเองให้นอนราบลงกับพื้น ห่มถุงนอนจนมิดหัว หลับตาแน่น ราวกับการไม่มองจะช่วยให้ทุกอย่างหายไป แต่เสียงฝีเท้ายังคงวนรอบเต็นท์อยู่อย่างนั้น ยาวนานจนผมไม่รู้ว่าเมื่อไรถึงจะสิ้นสุด เสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆ พร้อมกับแสงอาทิตย์แรกที่ลอดผ่านผืนป่าเข้ามา ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าผ่านค่ำคืนมาได้อย่างไร ดวงตาหนักอึ้ง แต่ร่างกายกลับตื่นเต็มที่ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดี ผมค่อยๆเปิดซิปเต็นท์ออก ลมหายใจแรกที่ปะทะอากาศเช้าเย็นเฉียบ ทำให้รู้สึกเหมือนเพิ่งหลุดออกจากความฝันร้าย แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้น กลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น รอบเต็นท์เต็มไปด้วยรอยเท้าเปียกชื้น วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาหลายชั้น บางรอยเป็นของผู้ใหญ่ บางรอยเล็กเหมือนของเด็ก บางรอยลากยาวเหมือนมีคนเดินเท้าหนักจนฝังลงในดินชุ่มน้ำ ผมก้าวออกไปยืนมองด้วยขาสั่นๆ ร่องรอยเหล่านั้นบางเส้นทางพุ่งตรงไปที่แม่น้ำ ราวกับมีใครหลายคนเดินกลับลงไปในสายน้ำเงียบๆ ผมพยายามหาคำอธิบาย แต่สมองกลับว่างเปล่า ความจริงตรงหน้าชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ว่า เมื่อคืนผมไม่ได้ฝันไป ขณะนั้นชายชาวบ้านคนเดิมที่เคยทักผมเมื่อวาน บังเอิญเดินผ่านมา เขาหยุดยิ้มบางๆ ผมจึงถือโอกาสเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้เขาฟัง เขาไม่ได้แสดงท่าทีตกใจเลยสักนิด เพียงถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ตรงนั้นเคยมีคนหายไปหลายคน บางคนข้ามน้ำไปฝั่งพม่าแล้วไม่กลับมา บางคนจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา ญาติพี่น้องก็เฝ้ารอ แต่ไม่เคยเจอศพ เขาหยุดเล็กน้อย ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว คนที่ตาย บางทีเขายังไม่รู้ว่าตัวเองตาย เลยเดินขึ้นมาหาอยู่แบบนั้นแหละ ผมยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ ไม่รู้จะพูดอะไรตอบเขาได้ ความเงียบเช้าตรู่ปกคลุมรอบตัวอีกครั้ง เสียงแม่น้ำเมยที่เคยฟังดูสงบ กลับกลายเป็นเสียงที่ฟังแล้วเย็นยะเยือกอย่างประหลาด ผมเก็บข้าวของอย่างเร่งรีบในเช้าวันนั้น รู้สึกเหมือนทุกวินาทีที่อยู่ตรงลานกลางเต็นท์นั้น ยืดออกเป็นชั่วโมง ความทรงจำจากเมื่อคืนยังคงตามหลอนอยู่ในหัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าที่เดินวนรอบเต็นท์หรือเสียงกระซิบประหลาดที่ดังขึ้นมาในความมืด ทันทีที่สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้นทำให้หัวใจผมคลายความตึงเครียดลงเล็กน้อย แต่ก็ไม่วายหันไปมองแม่น้ำเมยอีกครั้ง หมอกเช้านั้นหนาทึบ ลอยคลุมผิวน้ำจนมองแทบไม่เห็นฝั่งตรงข้าม ทว่าในความพร่าเลือนนั้น ผมกลับเห็นเงาร่างคล้ายคนยืนอยู่ริมน้ำ สายตาหันมาทางผมโดยตรง แม้จะไกลเกินกว่าจะเห็นชัด แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่สบตา ผมกลับรู้สึกหนาวไปทั้งร่าง ผมหันหน้าหนี รีบเร่งเครื่องออกไปตามถนนลูกรัง หูยังเหมือนแว่วเสียงใบไม้ถูกเหยียบอยู่ด้านหลัง ความเงียบอันผิดปกตินั้นตามมาเป็นระยะระยะ จนกระทั่งหมู่บ้านค่อยๆห่างออกไป ระหว่างทางกลับ ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่า สิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน คงเป็นเพียงภาพลวงตาจากความเหนื่อยล้า แต่ลึกๆแล้วหัวใจผมไม่เคยเชื่อเลย เพราะแม้เวลาจะผ่านไปหลายวัน ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาก็ยังไม่หายไปจากตัวผม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยกลับไปกางเต็นท์ริมน้ำเมยอีกเลย และทุกครั้งที่นึกถึงเสียงฝีเท้าในความมืด ผมก็ได้แต่ถามตัวเองอยู่เงียบๆว่า ถ้าคืนวันนั้นผมกล้าเปิดเต็นท์ออกไป ผมจะเจอใคร